อ่าสวัสดีค่ะ มาพบกับน้องจูโน่อีกแล้วนะคะ วันนี้วันศุกร์นะ น้องจูโน่ก็มารอชักธงชาติเหมือนเดิมนะคะ มารอนานเลย วันนี้มาเร็วนะคะพ่อจูพามาเร็วนะ อยู่ที่ศาลากลางเหมือนเดิมนะคะ อ่า น้องจูโน่ปลดเชือกแล้วนะคะ
โปรดเตรียมเคารพธงชาติ
อ่า อ่า ธงชาติลงแล้วนะคะ อ่า เพื่อนๆเห็นน้องจูโน่ไหม น้องจูโน่กำลังแก้ธงอยู่นะ เห็นไหมคะ อ่า น้องจูโน่กำลังแก้ธงอยู่นะ มีพี่ๆช่วยด้วยนะคะ ธงชาติบังน้องจูโน่หมดเลยนะ น้องจูโน่มา ชักธงทุกวันนะคะ เมื่อเช้าก็มานะ แต่ว่า ไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ เพราะว่าน้องจูโน่มากับพ่อจูสองคนนะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ อ่า ทุกคนเห็นน้องจูโน่ไหมอยู่ตรงธงชาตินะ ฮ่า อ่ากำลังแกะธงอยู่นะคะ พี่ๆเขาให้แกะธงเนาะ กำลังแกะธงอยู่เลย ที่นี่ก็เป็น ศาลากลางนะคะ คนนิยมมาวิ่งกันเนาะ วิ่งกันเยอะมากเลย แล้วธงก็ใหญ่มาก น้องจูโน่ชอบนะคะ ร้องจะมาชักทุกวันเลยนะคะ อ่า รอน้องจูโน่แกะธงแป๊บหนึ่งนะ พี่บัง พี่ทหารบังอยู่นะคะ น้องจูโน่อยู่ตรงธงชาติกับพี่ทหารนะ ทุกคนเห็นไหม อืม มีคุณยายนะ คุณยายให้กำลังใจอยู่ข้างๆนะคะ สงสัยจะมัดแน่น รู้สึกเมื่อเช้าจะมามัดเองนะเนี่ย อ่า ทุกคนปกติชักธงชาติกันหรือเปล่า ชักที่ไหนนะคะ ที่นี่ส่วนใหญ่ไปที่ไหนถ้าเขา เห็นน้องจูโน่เขาก็ให้ชักนะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือศาลากลางนะคะ เขาก็ให้น้องชักนะคะ เห็นน้องชอบนะคะ เขาก็ให้ชักเนาะ เอ๊ะวันนี้น้องจูโน่แกะเชือกช้ามาก แล้วไม่ยอมให้คนอื่นแกะด้วยนะ อ้าว เรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็ต้องไปมัดเนาะ อ่า น้องจูโน่ทำหน้าที่มัดนะคะ พี่ทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่อีกคนนึงเนาะ เขาก็พับธงไปนะคะ อ่า น้องจูโน่ก็ช่วยแบ่งเบาภาระ <laughs> มัดเชือกนะคะ ไม่รู้แบ่งเบาภาระหรือยุ่งนะ มารอพี่เขาทุกวันเลย วันไหนพี่เขาไม่มีพานนี่มีบ่นนะ วันนี้พี่เขาเอาพานมาด้วยนะคะ อ่า มัดเห็นไหมคะ น้องจูโน่เก่งแล้ว ใช่ อ่า มัด มัด มัดตลอดนะคะ มัดแน่นอยู่นะน้องจูโน่นะ อืม มัด มัดนะคะ ลุงแอบมองนะว่ามันแน่นเปล่า โอเค <laughs> พี่มันเคี้ยว แกล้งน้องจูโน่นะคะ เรียบร้อยนะคะ น้องจูโน่เสร็จแล้วนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้น้องจูโน่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ